รักษาหลังจากที่ถูกงูกัดเนี่ยที่โรงพยาบาล โดยเขาก็ได้สุ่มเลือกผู้ป่วยอย่างเหมาะสมนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนได้กล่าวไปแล้วในต่อนะคะ มาจำนวน 1,007 คนนะคะ โดย เขาก็จะแบ่งว่าเป็นที่ไหนบ้าง อันนี้ก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ ก็คือเขาจะ มีผู้เป็นผู้ป่วยที่ได้รับการส่งตัวมาอีกทีหนึ่งจากหลาย ๆ สถานโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือเขาต้องการที่จะคัดแยกออกของยา antivenom ก็คือ แล้วก็คัดแยกออกของยาที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็ ได้แก่พวกอะดรีนาลีน ไฮโดรคอร์ติโซน แล้วก็โพรเมทาซีนเนี่ยสามตัวเนี้ย เพื่อที่จะดูว่ายาตัวไหนเนี่ยที่มัน ไม่มีข้อบ่งใช้ทางคลินิกได้ชัดเจนนะคะ การรับสมัครคัดเลือกผู้ป่วยเนี่ยเขาก็สิ้นสุดลงเมื่อผู้ป่วยได้ ผู้ทดสอบเนี่ยมีครบถึง 1,000 คนนะคะ โดยเขาสุ่มตัวอย่างทั้งหมดโดยใช้ Triple Dummy Technique นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าเมื่อนำมาทำการศึกษาโดยสมบูรณ์และประเมินผลแล้วเนี่ยก็คือพบว่าไม่มี สิ่งเบียดเบียนใด ๆ เลยนะคะ ค่ะ จาก figure ที่1นะคะ ก็ จะเห็นว่าเขาได้มีการแบ่งผู้ป่วยจาก ขั้นแรกคือเขาสุ่มตัวอย่างผู้ป่วยมาจาก 4,000 กว่าคนเนี่ยเขาก็มีการคัดเหลือผู้ป่วยจนเหลือ 1,007 คนเนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการแบ่งผู้ป่วย 1,007 คนเนี่ย เป็นทั้งหมด 8 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับยา 2 ตัวนะคะ ก็คือเป็นอะดรีนาลีนและไฮโดรคอร์ติโซนนะคะ แต่ว่าอีกตัวนึงจะเป็น placebo คือเป็นเหมือนกับเป็น combined drug อะค่ะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มที่ ผู้ป่วยได้รับอะดรีนาลีนเพียงตัวเดียวนะคะ แล้วคือเขาก็จะตรงข้างล่างเนี่ยที่เป็นจำนวน n ก็คือเขาจะบอกว่าจำนวนผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มนี้ในกลุ่มการทดลองที่ได้รับยาตัวนี้มีทั้งหมดกี่คนนะคะ ส่วนกลุ่มต่อไปนะคะ ก็จะมี กลุ่มต่อไปจะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับอะดรีนาลีนและ โพรเมทาซีนนะคะ ได้รับแค่2ตัว แล้วก็กลุ่มถัดไปก็จะได้รับหมดเลย ก็คือมีอะดรีนาลีนโพรเมทาซีนแล้วก็ไฮโดรคอร์ติโซน ถัดไปก็จะเป็นไฮโดรคอร์ติโซนกับ โพรเมทาซีนนะคะ แล้วก็ตามนี้ไปเรื่อยๆนะคะ